สวัสดีครับ ผมพี่เสือ Tiger Used Car นะครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือนะครับ ผมจำหน่ายรถยนต์กว่า สามร้อย คันนะครับ มีทุกยี่ห้อทุกแบบให้คุณเลือกสรรนะครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆของผมมีให้คุณเลือกดังนี้นะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีค่าดำเนินการนะครับ ออกรถศูนย์บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ ผมขายให้ลูกค้าเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปชมศูนย์บริการของผมนะครับ หลัง service หลังการขายนะครับ สำหรับบริการหลังการขายสำหรับร้านพี่เสือ Tiger Used Car นะครับผมมีฮอยด้านหลังอยู่ สี่ ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณมั่นใจมาตรฐานได้เลยว่าผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันสอง แน่นอน ที่สำคัญพิเศษที่สุด พี่เสือรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีนะครับหรือ หมื่น กิโลนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับสนใจติดต่อพี่เสือ Tiger Used Car ได้เลยนะครับขอบคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ
เรื่องรถต้องไว้ใจพี่เสือ
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ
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 เย่
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือค่ะ
เย่
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ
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 เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ เฮ้
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือเลยครับ
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือค่ะ เย้
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือเฮ้เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือค่ะ เฮ้
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือค่ะ
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ เฮ้
เรื่องรถไว้ใจพี่เสือ
แล้วคุณลูกค้าจะรออะไรล่ะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพี่เสือ Tiger Used Car ครับ เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ